ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 พฤศจิกายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันพุธครับ ลงสนามกันทั้งหมด 6 คู่ครับ และ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรก เป็นทางด้าน Brooklyn Nets เจอกับ Toronto Raptors ส่วนคู่ที่ 2 OKC Thunder เจอกับสะพานทอง Golden State Warriors ครับ และคู่ที่ 3 Philadelphia 76ers เปิดบ้านเจอกับ Boston Celtics ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเจ้าบ้าน Brooklyn Nets ครับเปิดบาร์เคลย์เซ็นเตอร์เจอกับไดโนเสาร์ Toronto Raptors โดยเจ้าบ้าน Brooklyn Nets นำโดยอีกอร์เดมินเทเรนซ์แมนไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์โนอาคราวนีและก็นิโคลัสแคลกตันเป็นเซนเตอร์คอยคุมวงในใต้แป้นครับ โดยเนสอยู่ในอันดับ 11 สายตะวันออกชนะ 1 แพ้ 9 ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บแคมป์โทมัสกับเฮวูดไฮสมิธครับ ส่วนแรปเตอร์ครับ เป็นทีมอันดับ 8 สายตะวันออกชนะ 5 แพ้ 5 ครับ win rate 50%วันนี้มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดย 2 คู่ RJ Barrett กับแบรนดอนอินแกรม เสริมด้วยเอมานูเอลควิกลี่ครับสกอตตี้บานแล้วก็จาคอบโพเทล ลงเป็นเซนเตอร์ตัวจริงให้กับแรปเตอร์ในวันนี้ครับ น่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งของเกมรับ และการ rebound ให้ได้เปรียบทางด้านบรุกลินเนสอย่างมากครับ คู่นี้ครับผลงานในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะต่างกันมากครับแรปเตอร์ซีซั่นนี้ออกสตาร์ทได้ไม่เลวครับ win rate 50%ครับส่วนเน็ตเองครับผลงานไม่ได้เรื่องครับมี win rate แค่ 10%เท่านั้น มองแล้วถึงจะต่อแพง 10 แต้มแรปเตอร์ก็น่าจะข้ามได้ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 OKC Thunder เปิดบ้านเพย์คอมเซ็นเตอร์ครับเจอกับสะพานทอง Golden State Warrior ถือเป็นบิ๊กแมตช์ประจำเช้าวันพุธ โดยทางด้านเจ้าบ้าน OKC นำโดยเชกีเจสอเล็กซานเดอร์ เอเจมิเชลครับเคสันวอลเลส เชดโฮมเกรน และไอเซียฮาเทนสไตน์ ส่วน Warrior ครับนำโดยมหาเทพสเตฟเฟนเคอรีกับจิมมี่บัตเลอร์ เสริมด้วยโจนาธานคูมินกาเดรมอนกรีน แล้วก็ควินตินโพสเป็นเซนเตอร์ตัวจริงวันนี้ โดย OKC Thunder ลงเล่นไปแล้ว 11 เกมชนะ 10 แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นพ่ายแพ้ต่อ Portland Trail Blazers ในเกมนั้นพลิกล็อกจริงๆครับ ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ครับชนะ 6 แพ้ 5 ตอนนี้อยู่ในอันดับ 7 สายตะวันตกครับ คู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่า OKC เหนือกว่าจริงๆครับ แต่เรทที่เปิดมาประมาณ 8 แต้มในวันนี้ครับ ก็มองว่าสะพานทองเองครับ ในวันที่มีเคอรี่ก็น่าจะสู้ได้ทุกทีมในโลกนี้ครับ วันนี้ถ้าเคอรี่ลงสนามผมมองว่า 8 แต้มสะพานทองอยู่ฝั่งบาสรองน่าจะอุ่นใจกว่า ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 ฟิลาเดลเฟีย 76er เจอกับ Boston เซลติก โดยเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียนำโดยมหาเทพโจเอล เอมบิดกับคู่หูตัวจี๊ดไทริสแม็กซี่ เสริมด้วย VJ Edgecombe เคลลี่ อูเบรจูเนียร์แล้วก็เทรนดอนเวดฟอร์ด ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับซิกเซอร์ ส่วน Boston เซลติกครับ วันนี้ยังคงนำโดยคู่เดริกไวท์กับเจเลนบราวน์เสริมด้วยเพตันพิชเชิร์ตแล้วก็มีทางด้านเนเมสกูเอตาเป็นเซนเตอร์ให้กับบอสตันเหมือนเดิมครับ โดยมี power forward ดาวรุ่งคือจอชไมนอร์ดผู้เล่นบาดเจ็บของซิกเซอร์ก็จะมีเทพเจ้าพอจอร์จกับโดมินิกบาโล ส่วน Boston เซลติกครับก็ยังคงไม่มีเจสันเททัมไปอีกหลายเดือนครับ คู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วค่อนข้างสูสีครับ ทุกสำนักมองว่าซิกเซอร์เป็นต่ออยู่แค่ประมาณ 2-3 แต้มเท่านั้นเพราะเล่นในบ้านครับ ฟอร์มซีซั่นนี้ก็ถือว่าไม่ห่างกันมาก คู่นี้เสี่ยงที่จะเลือกข้างครับไปในแนวสกอร์สูงดีกว่า เพราะเป็นบาสศักดิ์ศรีทั้งคู่ 231 232 ที่เปิดมาผมมองว่าน่าจะข้ามฟากได้ในคู่นี้ ยืนฝั่งสกอร์สูงคู่ที่ 3 ทัศนะจารย์เจ 12 พฤศจิกายน 2025 ให้ไว้ 3 คู่ครับ คู่แรกชอบบาสต่ออย่าง Toronto แรปเตอร์ที่-10 ส่วนคู่ที่ 2 ครับกัดฟันรองบาสรองสะพานทองไปครับที่บวก 8 และคู่ที่ 3 ยืนฝั่งสกอร์สูง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ